สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมนาย GIMGAMER และนาย Neno ในเกมที่มีชื่อว่า Saints Row The Third นะครับผม
ครับผม
นะอันนี้ก็เป็น part ที่ 4 กันแล้วนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม ก็มาเริ่มภารกิจกันเลยนะ เริ่มกันที่ Zimos นะครับผม
มาอยู่กับ ACO นะครับตอนนี้
ACO บ้านมึงเป็นผู้
I was.
ACO บ้านมึงมีนมด้วย
อืม ACA ก็ ได้
You want me to swing by inspect?
ACA อะ
เออ
AA เลยเปล่า
เอ อ
See you, Z.
<laughs>
เจอ Zimos บอกว่ากูอยากปาขี้มาก
นี่ <laughs> กลัวไม่ใช่ละ <laughs> เดี๋ยวไง ลงดีๆหรือว่าไง เอ้าทำไม3ดาววะ
นะ
ทำไมมี3ดาววะ มึงทำอะไรเนี่ย
กูแค่สอยตำรวจหนึ่งกองร้อย
เหี้ยเอ้ยลง
กูลงละ
เอ้ามึงโดนลงเลยเหรอ
เออ
เอ้าไอ้เหี้ยมึงจะตายห่าละ
อุ้ย ไม่ตายโว้ย
ไปรับภารกิจเลย
เออ
นี่
Hey, Zimos.
อืม
This waste time.
Well, if you were chewing on a ball gag with a horse tail up your ass for a few years,
นี่ นี่
I think you'd want to unwind too.
ซีโมดเขาเด็กเยอะ
Fair enough.
I'm guessing you ain't come here for the pussy.
ปุ้นด้วยเปล่าวะเนี่ย
ตั้งแต่ไปปั่นสามล้อนะเด็กเยอะแยะ
The Saints stay in Steelport. We need the Morningstar out of here.
<laughs> ตั้งแต่ปั่น 3 ล้อนี่ลูกค้าประจำ
I already worked out town, but these motherfuckers are everywhere.
เยอะใช่ไหม
ใช่เลย
Oh, I'm here to help, baby.
<laughs> ปั่น3ล้อนี่ต้องหนีบหัวนมด้วยเปล่า
Build up our
ใช่แล้ว
นี่
เพื่อความสปาร์กต้องต่อกับแบตรถด้วย
Sounds good.
เขี่ยทีดังซี่ซี่ซี่เลยเปล่า
ใช่แล้ว
โอ้ย อันนี้ก็ submission อีกแล้วก็ ข้ามแล้วกันนะ ครับ
Got anywhere I
เอาละครับ ก็ผ่านภารกิจเมื่อกี้มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วแถม
Neno ก็ไปสาดกระสุนมาเรียบร้อยเหมือนกัน นะ
ดาวนิดๆหน่อยๆนะครับ สองสามดวงนะกับตำรวจอีกหนึ่งกรม
ไม่เป็นไร เดี๋ยว เอาเฮ้ย โทรศัพท์ ควักโทรศัพท์ เฮ้ย ซีโมด ซีโมดอีกละ มึงรับดิ รับภารกิจสิเพื่อน
รับแล้ว
มา แม่งมุด มุด
Baby?
อะไรวะ
อืม
นี่ ดิฟ
I am not standing on a corner flicking cards, if that's what you're thinking.
นี่ ชน มันปิดถนนรอเลยนะ
I mean, I guess.
โอ้ย <laughs> กูว่ารถเริ่มไม่ไหวแล้ววะ แม่งบูบี้เป็นกระป๋องแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูหาให้
<laughs> โอ้ย มา ภารกิจต่อ
So, what happens exactly?
อะไรวะ โอ้ อีกแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
sub อีกแล้วเหรอ
Catalog? Seems like a bit much.
อันนี้ก็เป็น submission อีกแล้วนะครับผมก็นะขอข้ามแล้วกันครับ ครับผมเมื่อกี้ก็เป็น submission ก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะเรา ก็ไป
What do I look like to you?
mission ต่อไปหวังว่าจะเอ้ย <laughs> หวังว่าจะไม่ใช่ submission อีก นะครับผม
And all I gotta do is drive
นะ
ประมาณนั้น
น่าจะอย่างนั้นนะเนาะ
Use these
ใช่แล้ว
submission เยอะจัด สไลด์ถึงแล้ว จะมีอะไรอีก โอ้ย submission ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ เอาละครับผม อันนี้ก็เป็น submission อีกแล้วนะครับ ก็ขอskip ไปแล้วกันเนาะ เอาละครับ เมื่อกี้ก็ผ่านsubmission มาเรียบร้อยแล้ว อะไรวะ
แจกสักหน่อย
ตำรวจเยอะจัง มา Zimos ต่อ รับไป ดิฟดิฟอ้าวกำ ดิฟไม่พ้น
Now that you're back in business, we can focus on the Morning Star.
ลีกไป นี่ แม่งถังขยะอยู่ข้างหน้าเลย
No time.
นี่อ่ะ เฮ้ย อะไรวะ
อะไรมึง
เอาเมื่อกี้รถไอ้พวก Morning Star ที่มันปัดดิฟมาตัดหน้าเราเมื่อกี้
น่า น่าจะใช่
โอเค มาถึงละ โอ้ยเดี๋ยวเรื่องหลักสักที นะ
แน่นอน
That is one ugly fucking painting.
<laughs>
Fucking LSD. What you know about art? That's it. The winter sisters original.
Ugly fucking เลยนะ
ดูกูซะก่อน
Well, seeing as I just let them know we're taking over their business, I doubt that deal's good.
กู pretty ugly เลยเนี่ย <laughs> เซเลอร์มูน
Remember the pony show? I've been off that Christmas list a long time. Anyway,
นี่
นะ
I didn't call you over to talk about me. You killed Philippe Loren and showed the Morning Star that you are here to stay.
นี่ แดกเบียร์อีก
Time to relax and cut loose, baby.
No, we'll party once the work's done. I'll call you when I make another move against the Morning Star.
กูซื้อไมค์มันทิ้งได้ ไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวกูซื้อมาเล่นบ้าง
Sex clubs and casinos.
เอา ไงวะเนี่ย
This town is a divorce lawyer's wet dream.
เอาแค่นี้เองเหรอ
แค่นี้อ่ะ
เอากำ โอ้
อะไรวะ
มา เอาอันใหม่แล้วกันครับผม มา ได้หมด ได้หมด ออกทางไหนวะ
ช่าง
Calling to check in, Zimos.
กูหาอยู่เฮีย
ออกทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ลง ลง
Something like that.
เออลง <laughs> อะไรวะ
And wondering what's going on with the Morning Star.
โอ้ย
ลงอ่ะ
เออ ลง เฮ้ย
See you in a bit.
แล้วลงจอดรถอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ นี่ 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 ที่จอดรถ เนี่ย เดี๋ยวเอารถป๋าออกมา คันนี้ทิ้งเหอะ กา
เฮ้ยกูเห็นบันนี่
ฮะบันนี่อะไร
นี่กูได้บันนี่มาเป็นพวกละ
เนอะ มาเพื่อน <laughs> โอ้ มึงนี่ก็ เอามึงระเบิดทิ้งเหรอ เอาคำ แม่ง2ดาวเลย
อ๋อ
เอ้ย รถกู ไปหมดละ
ตรงเลยเพื่อนอีก400 เมตรมึงจะอ้อมทำไมวะ
เอาเหรอเอ้ย
เออ
ตรง โอเคกำโทษ เอาอะไรวะ
บักบัก
สะดุดอะไรวะสะดุดฝุ่น
อืม
นี่
Stop fucking around
<laughs>
And while no group has taken credit for the attack in Stillwater, we have ignored its root cause.
นี่อ่ะ
Our overgrown media and the goods sold to our children have fetishized gang
<laughs> แม่งอ อกข่าวเลย
อืม
culture and turned sociopathic madmen into heroes.
จะว่าไปมันก็ไม่ใช่ความผิดของเราใช่ไหม ที่ไอ้สะพาน
ใช่แล้ว
Those responsible for this act of
มันโดนทำลาย
อืม
มันเป็นความผิดของไอคิวเบนนะไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย
found and held accountable. The Stag Initiative marks a milestone in taking back the streets of
สแต็ก
นี่
America.
มาแล้ว
นี่ส แต็กจะมาละ
The hell is the Stag Initiative?
สแต็กนี่เหมือนกับไอ อะไรนะเลสแต็ก เปล่า
So what's the lead?
ใช่แล้วอร่อยมันมาก
เอออร่อยเลยเป็นแผงเลยใช่ไหม
Very discreet.
อืม
กูว่าไม่ใช่ละ
The Morning Star right in
<laughs> โอ้ย
We having an auction tonight. Flash the card. You in?
So what, I pretend to be an eccentric millionaire?
อืม
Kinda. I'm gonna auction you off as a sex slave.
นี่เซ็กซ์แล้ว
Fuck that.
อืมวักแดด
<laughs>
Being a bitch and get in the van.
นี่ ได้ทำอะไรบ้างวะ
หรือว่ามันมีแค่นี้วะ อะไรวะ
เออทำไมเสียงมันมา
นั่นดิ
อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยอะไรวะมาถึงก็แม่งโชว์ดาก
อืม
โชว์ดากอ้าวกูจะต่อยแล้วเนี่ย อ้าว
เอาเอาเอา
ล้ม ดากเซนเซอร์ดาก
ดูกูดิเฮ้ย
<laughs> นี่เอาดิวโดไปแดกนี่ หย่อ โอเค <laughs> ทำไมทำไมอีนี่มันตายแบบ ขาจมดินงี้วะเอาไอ้เหี้ยอ้วกแตก เวรกรรม
ไปไหนต่อวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้
โอ้โห
อือหือเฮ้ยเฮ้ยมึงยิงทำไมนะพวกเรา
เอาละ
เออมึงดูในเรดาร์ดิเพื่อน
กูไม่รู้อ่ะที่แน่กูเปลือยเฉยเลย
<laughs> อือหือ สอยสอยก่อนละ ไอ้เหี้ยแม่ง วูบวูบไงไม่รู้อ้าวอ้าวล้ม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 
อ้าวอ้าวอ้าว
แม่งล้มพร้อมกันด้วย
โอ้ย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 
มึงจะตายห่าละ
เออกูยังไม่ไฟเฮียกูหลบก่อน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย frame rate ร่วง frame rate ร่วง เอามา มาอะไรอีกอะไรอีก มาได้หมดได้หมด
ไปทางไหนวะข้างล่างอ่ะ
น่าจะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอา อะไรใครร่วง
ไม่มี
เมื่อกี้เหมือนมีคนร่วงอะ
เออ แต่ไม่ใช่กูแล้วกัน
เหรอ
เออ
เพราะว่ามึงยังวิ่งอยู่นี่วะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ยิงยิง
ไม่เข้าใจ เอาแล้ว
โอ้ย อะไร
แล้วมัน
มึงเป็นไรเฮ้ยตรงนี้อะไรวะ
อะไรวะ อะไรเอ่ย
ให้แฮกเหรอ โอเค
อ๋อมุก
นี่อ่ะ โอ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้ยมอร์นิ่งตามอร์นิ่งตา โอ้โอ้ยแม่งหลบมุมแล้วเกิน โอ้ยอีป้านี่ มึงขวางทางจัง นี่ I fuck shit up โอ้ยโอ้ยโอ้ย frame rate ก็ร่วงดีจัง เฮ้ยตัวใหญ่
<laughs>
เฮ้ยตัวใหญ่ เฮ้ยคอมอยู่ไหนจะปล่อยตัวใหญ่ <laughs>
นี่อีนี่โหดว่ะดูดูดู
เนี่ย โหดแท้เหลา
แม่งจ้วงทีนะ
เปิด เอา ทำอะไรทำอะไร เนี่ย
Johnny would have loved that one.
เปิดเปิดเปิด เอาตายดิเฮ้ยเอา เวรกรรม เปิดเปิด กูโดนตุ๋ย เนี่ย เอามึงจะเดียงเอากำเฮ้ยอะไรวะเอามึงเอาปืนฉลามมาเล่นนะ กูตกใจเลยเฮียนึกว่าหาเลย โอ้ยโอ้ยอันนี้ก็เยอะจัง ยิงยิง นัวโคตร
I'm not gonna.
โอ้อะไรเยอะแยะวะ
โอเค minigun อีกแล้วเหรอ
กูละเกียด
มา minigun
โอ้โหกูเสียดายรถไอ้สัตว์
เอ้ย อือหือ
จบไหม
<laughs> จบเลยจบเลย
จบเลย
จบเลยไวเลย
แน่นอน
เนี่ยโอ้โหได้ตั้ง 8,000 ได้ safe house ด้วย
โอ้ มีแดกแล้วกู
โอเค mission ต่อไป
แน่นอน
อะไรวะ อ่ะ Zimos ต่อแล้วกัน Zimos นี่มาเพื่อนเอ๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I am.
เอ้า กล้องมันหล่นไอ้สัตว์
Well, how about you stop fucking with a vagina and get to work?
เอา มา เดี๋ยวกูไปส่ง
Hold that thought. Got another call.
<laughs> เดี๋ยวกูไปส่งมา
Who is this?
นี่
And why would I want to do that?
ดิบดิบ
เต็มมือ
ลิมูซีนดิบ
And the second part?
แต่แม่ง ช้าชิบหายไอ้สัตว์
<laughs> จะถึงไหมเนี่ยแม่งสับอ้าวกำ
3,000กว่าเลยนะเนี่ย
Zimos, don't worry.
3,000 ลี้ไอ้ สัตว์
I know where we're going.
เดี๋ยวหารถใหม่เดี๋ยวหารถใหม่ ใจเย็นใจเย็น คันไหนคันไหน
กูว่าแถวนี้แม่ง ยังไวกว่าเนี่ยนี่
นี่
นี่
เอาคันนี้คันนี้คันนี้
กูเห็นคันหน้า ไหนวะ
ไหน
มึงเอาคันไหนวะ
เอารถ Zimos <laughs> รถยี่ห้อ Zimos ด้วย อืม
นะ
แหมมา
มันก็ ไม่ค่อยไวเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้อยู่
ก็ถือว่าเร็วกว่าไอ้ลิมูซีนนะ เนี่ยเปลี่ยนสถานีวิทยุ นี่เร็วสุดชีวิตแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย ช้าจุงเบย
แม่งไม่มีรถอะไรให้โดเลยเหรอวะ นี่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 
อันนี้ช้าเชื่อกูช้า
โอ้
หรือมึงจะขี่รถขนปูน
คนปูนไม่ขี่อ่ะ ยิงแม่งเลยเฮีย
อืม
นี่แน่
นี่
เรียบร้อยตาย
รถขวางถนนไอ้ห่า โอ้ย 1,500แล้ว
แม่งไม่มีรถหาอะไรเลยเสียเอ้ย
โอ้ย
ไปตายหาซะ
โอ้ย
นี่วูฮูวูฮูเลย
นี่ <laughs> โอ้ย นี่กูมาแล้ว ระดับนี้ ผิวผิว เฮ้ย frame rate ร่วงทำไม frame rate ร่วงเป็นพักๆวะ
ยิง ไข่ ไม่รู้ว่ะ
เวนแท้
ยิงไข่แม่งเลยสัตว์
นี่500 เมตรเอง มาแล้ว เนี่ย
โอ้ยเฉียวหัวไม่โดนไอ้สัตว์
<laughs> เนี่ย
ยิงอาม่า
อืม ลง
ลง
ลงดิ เออ แรมถึงสักที ถึงสักที
โอ้ ก็จะถึง
อืม นี
นี่
่
And once it's ours, the morning
ไอ้ห่านี่มาเสือกอะไรวะแม่งดูดบุหรี่ตรงรูคอ
preparation is
อืม
Ah, just let me worry about that.
<laughs>
Now let's go. I want to meet my new employees.
นี่ เอากองให้นี่ อืม
รวยจัด
ซื้อใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลย
ประมาณว่าเจมส์บอนด์มะ
อ่า
Strippers won't shoot me.
พาลุย
ไป
Someone had to.
โอเค เฮ้ยทำไมมันซูมใกล้อย่างวะ เออ มา ป๋ามาละ พุ่งพุ่ง นี่ขึ้นขึ้น ขึ้นบนเลย โอ้ย ยิงกูทำมะเขือเลย มาเปิด
I can't believe I have to listen to this.
กำอะไรก็ไม่รู้
Yep, no girls.
มาเปิดตู้ต่อไป อ้าวอาวุธ
Not helpful.
อะไรวะ เอาใครยิงกูวะเนี่ย
กูไม่รู้
อ๋อกูเห็นละ
เจอผู้หญิงละ
Just like in the old country. Stick with the rhinestone Z guy.
เอาอะไรวะ เฮ้ยอะไรเอ่ย
There's still more crates?
<laughs> ป
It's like I'm back on the road.
ู ม อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
How'd he get in the box?
เฮ้ยผิวผิวเฮ้ยกรรมไม่ผิวละกู
เปิด นี่เจอแล้ว
เนี่ยเรียบร้อย เจอแล้วเหรอ
โอ้
อะไรไม่รู้อะกูเปิดหมดอะ
อะไร
Perhaps we are doing these fools a favor. Oh, these guys
ซาดิส
ข้างบน
are fucked up.
ได้ใจ
That asshole up there's blocking the way.
เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นวะ
โอ้โห minigun เนี่ย minigun
นี่ ปีนไต สาดสาดสาดเอาเวนสาดสาดยิงดาก ล้มแล้วล้มแล้วฟินิช ละ
The Saints will always win.
อ้าวมันตายซะละ
เอากำเอาเจอผู้หญิงละ
Stick with us, you'll be safe.
โอ้ย มึงเปิดนี่กูไปเปิดนู่น มา แม่งเจอ หมัด
I like how he thinks.
It's like my freshman dorm.
เจอปืน
มึงเจอยัง
อันนี้เนี่ยอันสุดท้ายละ
อันสุดท้ายโอเค
Get your asses in the crate, ladies.
โอ้ย
No, anything but the box.
แม่งมันมีจุดแดงอยู่อันอะมึงไปจัดสิ
Yeah, I know.
เฮ้ยอะไรวะ
กำลังจะไปจัดอยู่เดี๋ยว อ๋อมึงอยู่บนนี่เหรอ
Pick up minigun เดี๋ยวเฮียกวาดเอง
I can beat anyone.
อะไรเยอะแยะวะ อ๋อ
กวาดกวาด เฮ้ยเฮ้ยหอหอ กวาด โอ้ยโอ้ย เฮ้ยกวาดกวาด กวาดกวาดให้เรียบกวาดให้เรียบ โอ้ยกูเกลียดฮอว่ะ เยี่ยมเยี่ยม
ไหนอีกไหนอีก
มาอีกสองลำละ มา อีกลำอีกลำ จะเจ๊งแล้วเจ๊งละ โอเคในอีก มาอีกละ
โอ้ย
โอ้ย มึงจัดเลย
เอ้ยเก็บดิเออ
แม่งขึ้นมาละขึ้นมาละ สาดเรียบร้อย
I can take another one.
ไหนอีกมา ไหนใครซ่า ใครจะไฟใครจะไฟ
<sighs> All right, Pierce, we're clear.
มึงมายิงกูทำไมเนี่ย
ทดสอบทดสอบว่ามึงเป็นมนุษย์ตะกั่วเปล่า
ตรวจสอบเทสนั่น กูเป็นอะไรกูก็บอกไปแล้วเป็นไอ อะไรนะไอ เอาไอ้เหี้ย เอาทำไมยิงไม่ได้วะ กูเป็น
ของ ไอรอนแมนนะ
เฮ้ยเป็น woman Iron Woman
อืม
ของเราอันนี้ของเรา มาขึ้น เอาเวรกรรม Zimos ยังพูดยังไม่ทันจบเลย
อืม ดูอีหานั่น
<laughs> กูสอยเลยได้ไหมเนี่ย
อ่ามึงดูขีด
กูยังไม่ทันได้สอยนะเมื่อกี้
มึงดูดิหายไปเป็นครึ่งแล้วนะ
กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย อะไรของมันน่ะ แม่งมาแล้ว เนี่ยแรม
มึงก็เก็บเรียบเลย
เอามึงยิงไม่ทันนะ
กูไม่ทันได้ยิงเลยอ่ะไม่มีมุมยิงไอ้สัส
มุมยิงยากมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Yeah, I know.
มา โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลำนี้ลำนี้ ลำนู้นด้วย โอเค มันจะกรีด <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นดีๆวะแม่งกรีดอยู่นั่นน่ะ
ก็ว่าสงสัยหัวมันแม่งเป็นสไปเดอร์แมน
<laughs> โอ้ย
แม่งดูมันไอ้เหี้ยดูมัน
ไม่ขึ้นดีๆสักที
เอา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 
เอามาแล้วมาแล้ว กูอัดเลย ตูมโกโก้ครันช์ เอาเฮีย อัดอัดอัด ตูม มา
Pierce, hang a left.
โอ้ย
Don't worry, I'll get him off you.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ อือหือ เหลืออีกคัน
หมดเนี่ย
แต่ก็เลยมาละ ก็ถือว่าโออยู่อะ
หมด
I got it, all right?
ยิงถล่มถล่ม นี่แหลกไปซะมึง แหกไปซะ แหกแหก แหกไปซะ ซ่าแล้วซ่า ซ่ากับใครไม่ซ่าซ่ากับเซน แหลกแหลก เนี่ย
ยิงแม่ง
<laughs> โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงวะ เพลงก็มันเหลือเกิน
ใกล้จะถึงละมั้ง
<laughs> อ่ะ
นั่นไงมาถือมาละ
Who the hell are you?
อ่า โอ้ย
Is that it? Or is there a catch?
อ่า ยิง
The Morning Star wants to pay for the girls.
ตู ม ฟิวควงสว่านฟิวควงสว่านฟิว
ถึงแล้วสัส
เอา โอ้ย เอา เอา ทำไมมีแต่เสียงอะ
กูก็ว่า
เอาไง ไป เอาไอ้ผู้หญิงพวกนี้ไปส่ง Morning Star หรือว่าช่วยไว้
ช่วยไว้ดีวะ
ช่วย
มันแตกต่างกันไหม
ก็ถ้าช่วยไว้จะได้เงินต่อชั่วโมงเยอะขึ้น
อ่า
แต่ไอเอาไปให้ไอ อะไรนะไอ Morning Star จะได้เหมือนได้ตึกอะไรสักอย่างนี่แหละ
เหรอ
อืม
เอาอะไรดีวะ
ช่วยดีไหม
เออช่วยดีกว่าเอาตังค์
<laughs> ตึกเติกเดี๋ยวค่อยไปยึดก็ได้ไม่แคร์
ใช่แล้ว
เนี่ย
Why have a famous Steelport pimp if we aren't using him? Make us some money, Z.
เรื่อง อะไรแหมสาวๆเราต้องเป็นคนดูแล
Hell were you thinking, Maddie?
อ้าว เวรกรรม อืม
I am the general. I'm the czar. I'm the walking apocalypse.
เอา
And I make the decisions, not you!
เริ่มโวยวายนั่นนั่น <laughs> แม่งหัวรุนแรงจัด
Ah, we buckle down. We focus.
อื ม
We don't do a run-in. We hit him with a Montreal screw job.
Yeah. That's it. Now listen up.
My esteemed colleagues, the time is now. We have deployed Stag to Steelport.
ต้องให้สแต็กมาที่สตีลพอร์ต นั่นอีแกนี่ 11แล้วเว้ย โอเค นี่ก็สอง mission แล้วเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค ก็สำหรับ Saints Row The Third นะครับผม part ที่ สามใช่ปะสามหรือสี่ปะ เนี่ยอะไรก็ไม่รู้
พาร์ท
ช่างมันเถอะ นะ
พาร์ทที่อะไรก็ช่างมัน
<laughs>
นะ
ครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ part หน้านะครับกับSaints Row The Third นะครับผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ